สวัสดีครับผมเราจะมาทำรายการค้าในวันที่ 21 นะครับ จะทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทฮอนด้าจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้
ที่
คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง HI 0 3 ตัว1/0 3 ตัว 3ใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเลขที่ M0201/0001 ผมขั้นตอนการทำดังนี้ครับผม เข้าไปที่ลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้
เรื่องหนี้สิน
ลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ครับผม เสร็จปั๊บ workflow ครับผมคลิก workflow ใบวางบิลครับผม กดโอเคครับผม เสร็จปั๊บก็จะ ไม่มีรายการใดๆครับผมเราทำการกด F3 เพื่อเพิ่มรายการครับผม ก็เป็น วันที่เปลี่ยนวันที่ 21 มกราคมครับผม 21 0158 รหัสลูกค้าผมใส่จุดกด enter ครับผม เลือกบริษัทฮอนด้าครับผม กดเลือกครับผมคลิกบริษัทฮอนด้าแล้วกดเลือกครับผม แล้วก็ไปที่เลขที่อ้างอิงครับผมใส่จุดกด enter ครับผม
โอ้ ไม่
เลือก เลขที่อ้างอิงทั้งสองเลขทั้งสอง เลขที่คือ เลือกทั้งสองรายการครับผม แล้วติ๊กถูกข้างหน้าช่องทั้งสองรายการ แล้วเราก็กดเลือกครับผม แล้วเป็นการเสร็จสิ้นรายการ เป็นการเสร็จสิ้นการคีย์ข้อมูลวันที่ 21 ครับผม กดบันทึก ไม่ต้องพิมพ์ครับกด no ครับผม เป็นการเสร็จสิ้น รายการค้าวันที่ 21 มกราคมครับผม